ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าหน่อยนะครับเอ่อผมขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่ามีความรู้สึกไงบ้างกับการมาออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะครับรถของเราเนี่ยสวยไหมครับ
สวยมากค่ะ
ออกรถง่ายไหมครับ
ออกรถง่ายค่ะ
ไฟแนนซ์ไวไหมครับ
ไวมากค่ะ
ครับผมอยากจะให้ลูกค้าลองเอ่อบรรยายความรู้สึกหน่อยว่าตั้งแต่วันที่มาดูรถกับเราวันแรกครับจนกระทั่งตอนเนี้ยได้ออกรถกับเราและมีรถได้ใช้ตามความต้องการของลูกค้าครับลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ อย่างแรกเลยนะคะก็คือมั่นใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะนำรถอะไปใช้ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจได้
ครับผม
ค่ะ อย่างที่สองก็คือมั่นใจในเครดิตตัวเอง
ครับ
ก็สามารถใช้เวลาอนุมัติได้เพียงหนึ่งวันค่ะ อย่างที่สามก็คือมั่นใจในปฏิพัทธ์ออโต้ที่เขาสามารถ
ครับผม ขอบคุณครับ
จัดสรรเลือกรถในสภาพนางฟ้าให้เราได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับลูกค้าครับก็ออกรถกับทางเราง่ายนิดเดียวครับผมแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วครับไม่ใช่แค่เราขายรถอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเรายังมีดูแลหลังการขายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามีปล่อยรถยาริสนะครับวันครั้งหน้านะครับเราจะมีปล่อยรถคันไหนอีกอย่าลืมติดตามนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยู่ในคลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ